สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
นี่แหละ จุดเริ่มต้นและจุดจบของท้องนภา ฮะถ้าคิดจะมาท้าทายข้าแล้วก็ เลิกคิดซะจะดีกว่า ข้าจะทำให้รู้สึกเอง ว่าตราบใดที่ข้ายังอยู่ ก็ไม่มีใครสามารถคว้ามันไปครองได้ทั้งนั้น เยี่ยมชอบการอัปเกรดแบบนี้มาก จบเห่แน่ ปลดผนึกหนังสือ พลังแห่งท้องนภากำลังรวมตัวกันสินะ เดี๋ยวข้าจะแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งชีวิตที่เวียนวนอยู่บนท้องนภา จงยำเกรงต่อท้องนภา ฟ้าคะนอง <laughs> รับรู้ได้ถึงความยิ่งใหญ่ของข้าหรือยัง cookie run kingdom
โอเคครับ ก็น่าจะได้ดูคลิปกันไปแล้วใช่ไหม บอกได้เลยว่าโคตรน่าเล่นนะครับภาพอย่างเด็ดอ่ะเดี๋ยวก็ไปดูข้อมูลในแต่ละจุดกันนะครับ จะมีการเพิ่มหอคอยเค้กแห่งการเปลี่ยนแปลงที่แกร่งกว่าเดิม part 2เข้ามา โอ้โห น่าจะเป็นอันที่มันเนี่ยยังไม่ได้มีการปลดนะครับ ถูกไหม น่าจะเป็นอันนี้นะครับ ฝั่งขวามือใช่ไหม อันซ้ายมือเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่ผ่าน น่าจะมีการ nerf นะ ขอให้มีการ nerf มือใหม่จะได้เล่นได้นะครับ แล้วก็ผ่านกันได้ทุกคน ส่วนอันขวาที่จะมาใหม่อ่ะจะยากก็ไม่เป็นไร แต่อนาคตคุณต้องทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถผ่านได้นะครับ โอเค ไปดูส่วนต่อไปกันดีกว่า ต่อมาก็จะเป็นจำนวนชั้นนะครับ อันเก่าเนี่ยมี 15 ชั้น อันเนี้ยจากในคลิปมันมีถึง 17 ชั้นนะครับ แล้วของรางวัลเหมือนจะมีไอ้กล่องแดงๆ ใช่ไหม แล้วก็พวกผลึกน้ำตาล ไม่รู้ว่าจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า เอาเป็นว่ารอดูวันจริง เราดูวันจริงเลยสำหรับจำนวนชั้นอันล่าสุดนะครับ และก็สิ่งที่หลายคนเนี่ยรอคอยนะครับ การเปิดตัวแคนดี้วิเศษตัวใหม่ มีเข้ามาถึง 2 ตัว และที่สำคัญคือเป็นธาตุไฟฟ้าเว้ย โอ้โห combo กับอัศนีได้แน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเก่งขนาดไหน ตัวที่เข้ามาก็จะมีเจ้าเยลลี่ทวิสลี่แล้วก็เจ้าบลูพายนะครับ ซึ่ง เป็นตัวที่ยังไม่ค่อยจะเก่ามากด้วยนะ น่าแปลกใจนะครับ ก็นี่นะครับทุกคนเห็นไหมมีแคนดี้2ตัว ซึ่ง ผมมองว่าทวิสลี่เนี่ยน่าสนใจ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นตัวที่เป็น meta ในการตีบอสกิลนะครับ ถ้าปรับมาแล้วอาจจะมีการดันเพดานคะแนนตีบอสเทวทูตไปได้ไกลกว่าเดิมมากหรือเปล่า ต้องรอดู ส่วนบลูพายจะเป็นสาย arena เหมือนตอนที่เขาเป็น meta ไหมอันนี้ไม่แน่ใจแต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ เพราะว่า skill เขาโคตรแรง แล้วก็มีการเปิดตัว skin Legendary อันใหม่นะครับ โอ้โห ดองไว้นาน เดี๋ยวเราจะได้สุ่มแล้วเป็นของเจ้าอัศนีใช่ไหมขุนศึกแห่งท้องนภาผู้ผ่าเกลียวคลื่นนะครับโคตรเท่เป็นไฟฟ้าสีเขียวเอาเรื่องจัด ดังนั้นเตรียมตัวดองแล้วก็ไปสุ่มกันนะครับ สำหรับอัปเดตต่อไปเนี่ยจะมาในวันที่ 8 นะครับ ยังมีเวลาอีกหลายวันให้เราได้มีการฟาร์ม ให้มีเวลาเตรียมตัวใช่ไหมดังนั้นอย่าลืมไปเตรียมตัวกันนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ